ได้
เพราะว่า
เนี่ยตัวนี้ที่เลือกไว้ใช่ไหม
แต่มันคนละอย่างกันเลยนะดูคุณ British เนี่ยทรง
ทำไมอ่ะทำไมถึงคนละอย่างอ่ะ
ซึงเพราะว่าที่มันผสมสกอตติช มันก็
แล้วนั้นมันผสมอะไรอ่ะ
อัน
British
นั้น British กับ British
บิติแท้
อ๋อ British แท้ไม่น่าล่ะ
แท้
อันนี้มันเป็น
พ่อเขา British เหรอ
อุ้มอุ้มอุ้ม
อันนี้
ก็พ่อ
เนี่ยพ่อ
เป็นสกอ
เขานั้น
เขา
ตติช
นะคะ
อุ้มเล่นได้เลยพี่
British อ่ะ
ใช่
อุ้มเล่นอุ้ม
คือถ้าโตไปก็ประมาณนั้นเลย
ไม่แต่อันนี้มันเป็นลายเสือไงก็เลย
อ๋อแต่ว่า
ใช่
แบบว่า
คนละพ่อกันใช่ไหม
คนละพ่อกันครับแต่ว่าคนละแม่กันแต่
คนละแม่คนละแม่
อ๋อแม่เป็นสกอตติช
ว่าพ่อเดียวกัน
อ๋อ
แต่แม่แต่ว่าพ่อเดียวกัน
แต่ว่านี่คือ British คือเขาแท้ทั้งคู่เลย
แท้เลยเนี่ยคือมี่ใบสำเนาว่าปู่ย่าตายายเป็นอะไร
ใช
เฮ้ย
อะไร
แล้วทำไมเขากลัวจังอ่ะ
น่ารัก ทำไมอะเนี่ย
อ๋อ ตัวผู้หญิงน้องน้องคนนี้ขี้กลัวแต่
ไม่หมายถึงตัวนั้นอ่ะ
อันไหนตัวผู้อันนี้ตัวผู้ป่ะ
อันพ่อเขาปะ
ไอ้ตัวผู้ผล
พ่อค่ะ
พ่อตัวนี้เหรอคะ
อันนี้ตัวผู้เหรอ
พ่อหมดเลย
ฮะ
ผลอันไหนตัวผู้
พ่อหมดเลย
ใช่คือเราเอาพ่อพันธุ์แบบแล้วเรามีแม่
อันนี้คือตัวผู้ตัวเมีย
ผลบอกน้องมา
อันนี้ตัวผู้ค่ะนี่ก็ผู้นี่ตัวเมีย
โอ้เนี่ย ตัวนี้น่าสนใจมากเลย
คือตัวเนี้ยจะบอกว่ามันเป็นรหัสสีถ้าไปศึกษานะคะรหัสสี British สีที่แพงๆคือพวกสี NY 12 12คือมันจะทำมัน
ที่เอาลูกเอาตัวนี้แน่เลย
ใช่เนี่ยฝ่าเท้าอะค่ะมันจะไม่ดำ
อุ้มได้เลยครับอุ้มได้เลยครับอุ้มได้เลยครับ
จะบอกว่าถ้ามันมีงาน WCF ประกวดนะหิ้วไปอุ้มไปประกวดได้เลย
เนี่ยแล้วหน้าเขาจะเหมือนพ่อเขาเลยนะหน้าจะทรงพ่อเขา
ใช่
ออกมาเลยเกิ้ลออกมา
ใช่
ขอดูพ่อหน่อยสิ
เอ้าพี่อุ้มมาเลย
เลี้ยงให้อ้วนๆแอร์หนาว
อุ้ยทำไมหนาวจัง
มันไม่กัดมันไม่กัด
เลี้ยงให้อ้วนๆนะคะโอ้ยน่ารัก
แต่สีเขาจะออกพ่อเขาเลยถ้าโตมา
ใช่ใช่ใช่มันไม่ดุ
อุ้ยพ่อเขาหล่อมากเลยขอดูพ่อเขาหน่อยพ่อเขาหล่อมากเลยอ่ะ
มันไม่ดุมันไม่ดุ แล้วโชว์ตัวนี้โหไม่ทำงานเลยเราเนี่ย
เหมือนหมี กูเกิล
ทำไมเขากลัว
นี่อะสีแบบสีนอกมากเลยอะสีแบบ
อ๋อ
เออก็เขานำ
นี่คือสีคัดเลย
เขา
เข้า
นะเนี่ย
เรียกว่า NY12 ผม search ให้ดู
สีเขาแบบสีเขาเป็นไล่สีดีเลยนะ
อุ้ย หล่อมากเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้นำเข้าจาก
นำเข้า
อันนี้คือต้องไปต่างประเทศเพื่อไปเอามาเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้
ใช่ฟาร์มดังเลย
หรือว่า ไปที่ฟาร์มเลยเหรอ
ไม่ค่ะมีน้อง
หรือว่าเขาส่งมา
น้องตัวแทนเขานำเข้าให้เรา
British NY12
นำเข้าจากประเทศอะไรนะ
รัสเซียค่ะ
รัสเซีย
ใช่อันนี้
ทำไมเขาถึงกลัวเราอะ
ใหม่อย่างเงี้ยเราแชร์
เขาไม่เราเลี้ยงในห้องนอนค่ะ
อ๋อ เขาเจอแต่พวกผมไง
เออ
เขาไม่เจอคนอื่น
แต่เขาเป็นพ่อ
British Shorthair NY12
ใช่เป็นพ่อหมดเลย
ทุกคนเลย แต่แม่คนละแม่
ใช่ค่ะ
นี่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 ของเรื่องดวง นี่ NY12
อืมหล่ออ่ะ
เออใช่ใช่
ถ้าดูนี่นะ
หล่อ ดูดิแต่ตัวเนี้ยโต้งมันอยากไปกับเราไอ้ตัว 80,000เนี่ย
อ่า นี่อ่าลองดูลองดูลองดู
จริงถ้าเล่นจะให้จบต้องให้อย่างนี้
อันนี้คือ ลักษณะของเขาคือจะต้องดูที่อะไรที่เป็นสำคัญใต้เท้าใต้เท้าเหรอ
ทรง ทรงใต้เท้า
ไอตัว 80,000 น่ะจะไปกับเราแล้วเนี่ย
ใต้เท้านี่เป็นยังไง
สีจะไม่มีดำแทรก
โอ้ย
สีขนนะ
น่ารักอ่ะ
จะเป็นอุ้มตีแล้วก็เป็นสีขาว
กลัว กลัวนุช
เออ
กลัวนุชน่ะ
อ๋อนี่
นี่อันนี้คือ NY11
แต่รับประกันว่าคือ
นี่คือ NY11 สีก็จะดำขึ้น
ได้พ่อแน่นอน
กลัวนุชอ่ะเขากลัวนุช
อืม
กลัวกลัว
นี่11
จะไปปะเ
อุ้มได้นะคะอุ้มได้เลย
ไม่ได้เลย ก็จะมอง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 มา
ต้องพ่อเขาหล่อมากเลยเนี่ยเขาจะได้พ่อเขาโตมาเขาจะได้พ่อตัวเนี้
ใช่ใช่
ไม่พอ
ย
ใช่หน้าตาจิ้มลิ้มเหมือนพ่อ
ถ้าอยากให้จบก็ต้องอันนี้แหละผมก็ต้องผมเล่นเวลาผมเล่นอะไรไม่ว่าจะจบก็ต้องเล่นให้จบ
ถูกค่ะ ไปประกวดไปแบบหิ้วไปสบายเลย
ดุไหมคะถ้าโตมา
ไม่ดุครับ ไม่ดุครับเล่นกอดได้เลยกอดได้เลยนะ
น่ารักอ่ะ น่ารัก
ถ้าอย่างเงี้ยปลายมันไม่มีใบไงมันครึ่งครึ่งไง มันเป็นลูกครึ่งแล้ว
ลูกครึ่งไม่มีใบให้แต่อันนี้เขามีใบเพชรให้
ไม่มีใบ
ใช่ใช่